คำบรรยายแผนการตลาด แผนการตลาดของเราง่ายมาก คนที่ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถทำได้ และประสบความสำเร็จได้เช่นกัน เริ่มจากตัวเราสมัคร ห้าร้อย บาท เราจะได้รับอะไรบ้าง หนึ่ง ได้ยา หนึ่ง ขวดขนาด สองร้อย ซีซี ราคา เก้าร้อยสี่สิบ บาท แค่นี้ก็กำไรแล้วใช่ไหมคะ สอง คู่มือสมาชิก สาม บัตรสมาชิก สี่ ได้สิทธิ์ในการซื้อสินค้าราคาสมาชิก และเรามีรายได้สองทาง หนึ่ง กำไรจากการขายปลีก สอง โบนัส รายได้โบนัสแบ่งเป็นสามแบบ แบบที่หนึ่ง โบนัสสร้างทีม แบบที่สอง โบนัสบริหารทีม แบบที่สาม โบนัสแนะนำสมาชิก แบบที่หนึ่ง โบนัสสร้างทีม รับรายได้อย่างไร เริ่มจากตัวเรา ซื้อสินค้าสะสมคะแนนส่วนตัวครบ สามร้อย คะแนน ไม่กำหนดระยะเวลา เราขึ้นตำแหน่ง Silver หลังจากนั้นเราเริ่มชวนคน โดยชวนนาย A มาอยู่ฝั่งซ้าย ชวนนาย B มาอยู่ฝั่งขวา นาย A ชวนนายหนึ่ง นายสอง นาย B ชวนนายสาม นายสี่ เมื่อมีการซื้อสินค้าเกิดขึ้น แล้วสะสมคะแนนฝั่งซ้ายรวมกันครบ สามร้อย คะแนน คะแนนฝั่งขวารวมกันครบ สามร้อย คะแนน เราก็จะรับรายได้ หนึ่งพัน บาทในวันรุ่งขึ้น ถ้ามีคะแนนใหม่ทุกวัน รับโบนัสทุกวัน อย่างนี้ดีไหมคะ แต่บริษัทจะคำนวณคะแนนให้สูงสุด ฝั่งซ้ายรวมกันไม่เกิน หกพัน คะแนน ฝั่งขวารวมกันไม่เกิน หกพัน คะแนน นั่นหมายถึงเราจะรับรายได้สูงสุด สองหมื่น บาทต่อวันต่อรอบ ถ้ารับทุกวัน วันละ สองหมื่น บาท หนึ่งเดือนเท่ากับ สามสิบ วันคูณ สองหมื่น บาท เท่ากับเรารับ หกแสน บาทต่อเดือน ถ้ารับทุกเดือน หนึ่งปี เท่ากับ สิบสอง เดือนคูณ หกแสน บาท เป็นเงิน เจ็ดล้านสองแสน บาทต่อปี แผนง่ายๆ สบายๆ รายได้อย่างนี้น่าทำไหมคะ นี่คือรายได้แบบที่หนึ่ง รับรายได้รายวัน แบบที่สอง โบนัสบริหารทีม ตัวเราเป็น Silver มีทีมงานฝั่งซ้ายใน A ฝั่งขวาใน B เมื่อไรทีมงานฝั่งซ้ายคือตั้งแต่ใน A ลงไป มีคะแนนสะสมครบ สามหมื่น คะแนน และฝั่งขวาคือตั้งแต่ใน B ลงไป มีคะแนนสะสมครบ สามหมื่น คะแนน เราขึ้นตำแหน่ง Gold บริษัทเรามีสองตำแหน่งเท่านั้นนะคะ คือ Silver และ Gold และบริษัทจะคำนวณรายได้จากยอดโบนัสสร้างทีมของเราในรอบเดือนเดือนนั้น ถ้าเรารับรายได้โบนัสสร้างทีม หนึ่งแสน บาทต่อเดือน จะได้รับโบนัสบริหารทีมเพิ่มอีก สองหมื่น บาท ถ้าเรารับรายได้โบนัสสร้างทีม สองแสน บาทต่อเดือน จะได้รับโบนัสบริหารทีมเพิ่มอีก ห้าหมื่น บาท ถ้าเรารับรายได้โบนัสสร้างทีม สามแสน บาทต่อเดือน จะได้รับโบนัสบริหารทีมเพิ่มอีก หนึ่งแสน บาท รายได้แบบที่สอง รับทุกวันที่ห้าของเดือนถัดไป รายได้แบบที่สาม เรียกว่าโบนัสแนะนำสมาชิก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอีกแบบที่ทำรายได้ให้เราสูงมาก เพราะถ้าหากทีมงานที่เราแนะนำส่วนตัวเป็น Silver ครบ ห้า Silver ขึ้นไป เช่น ตัวเราเป็น Silver หรือ Gold ก็ได้ แนะนำใน A ใน B ใน C ใน D และใน E ที่เป็น Silver ซึ่งเราเป็นผู้แนะนำ ในเดือนนี้ถ้า A รับโบนัส หนึ่งแสน บาท เราจะได้รับโบนัสแนะนำ หนึ่งหมื่น บาท ถ้า B รับโบนัส สองแสน บาท เราจะได้รับโบนัสแนะนำ สองหมื่น บาท ถ้า C รับโบนัส ห้าพัน บาท เราจะได้รับโบนัสแนะนำ ห้าร้อย บาท ถ้า D รับโบนัส หนึ่งหมื่น บาท เราจะได้รับโบนัสแนะนำ หนึ่งพัน บาท ถ้า E รับโบนัส หนึ่งพัน บาท เราจะได้รับโบนัสแนะนำ หนึ่งร้อย บาท ยิ่งแนะนำ Silver มาก เรายิ่งได้มาก รายได้แบบที่สาม รับทุกวันที่สิบของเดือนถัดไป แสดงว่าการที่เราช่วยให้คนข้างล่างสำเร็จ เขาได้เราก็ได้ อย่างนี้ดีไหมคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาดูจุดเด่นของแผนการตลาด ว่าแผนการตลาดของหมอเส็งมีจุดเด่นอย่างไร ข้อหนึ่ง นับคะแนนจากยอดขายสองฝั่งลึกไม่จำกัดจำนวนชั้น ข้อสอง ตำแหน่งขึ้นแล้วไม่ตก ข้อสาม ไม่ต้องรักษายอดส่วนตัวและยอดกลุ่ม ข้อสี่ สะสมยอดไว้ได้ตลอดแม้คุณสมบัติส่วนตัวไม่ครบ ข้อห้า ระบบธุรกิจทั้งหมดสามารถเป็นมรดกได้ ข้อหก สามารถรับรายได้ทั้งรายวันและรายเดือน ข้อเจ็ด ไม่มีคูปองหักยอดโบนัสใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้มีเกียรติคะ จากแผนการตลาดที่ดิฉันได้บรรยายไปทั้งหมดนั้น ท่านจะเห็นได้ว่าแผนการตลาดของคุณหมอเส็งง่ายมาก ง่ายจริงๆ และท่านก็สามารถมาเป็นเศรษฐีใหม่ในหมอเส็งได้เช่นกัน